ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Zontes ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์สองรุ่นใหม่ นั่นก็คือ สามห้าศูนย์ อี และ สามห้าศูนย์ ดี หลังจากที่ Zontes Thailand ได้กล่าวทักทายครั้งแรกด้วยคำว่าสวัสดี เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถัดมาอีกสองวันก็คือวันที่ เจ็ด มิถุนายน Zontes Thailand ได้ปล่อยภาพ teaser ออกมาสองภาพ โดยภาพแรกเป็นภาพของหน้ารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ซ้ายขวา สองรุ่นนำมารวมกัน ชัดเจนนะครับว่าทางด้านซ้ายมือคือ Zontes สามห้าศูนย์ อี ซึ่งจะมีไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector ข้างละ สาม ดวง ส่วนด้านขวามือนั้นจะเป็นรุ่น สามห้าศูนย์ ดี ที่มีไฟหน้า แอล อี ดี Projector ข้างละ สอง ดวง และภาพที่สองนี้ก็เป็นการโชว์ให้เห็นถึงหน้าจอ ที เอฟ ที ที่สามารถเชื่อมต่อกับมือถือ แสดงผล Google Map แบบเต็มหน้าจอ และสามารถเล่น You Tube ได้ ซึ่งทั้ง สามห้าศูนย์ อี และ สามห้าศูนย์ ดี จะใช้หน้าจอ ที เอฟ ที ร่วมกัน สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า Zontes จะทำการเปิดตัว Big Scooter สอง รุ่นในวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสงสัยและสอบถามกันเข้ามาครับว่า โชว์รูมของ Zontes อยู่ที่ไหน บ้างก็ถามว่าจะซื้อได้ที่ไหน และจะซ่อมอย่างไร ถ้าไม่มีโชว์รูมเป็นของตัวเอง คำตอบในเรื่องนี้ก็คือ Zontes จะใช้โชว์รูมและศูนย์บริการ ร่วมกันกับแลมเบรตต้าที่มีกว่า หกสิบ แห่งทั่วประเทศในขณะนี้ ใครหลายคนที่เป็นห่วงเรื่องของศูนย์บริการก็หมดห่วงไปได้เลยครับ มีหลายท่านสอบถามถึงเรื่องของราคาค่าตัวครับว่า มันจะแพงกว่า Forza สามห้าศูนย์ หรือ X-Max สามร้อย หรือไม่ หลายคนคิดว่าถ้ามีราคาใกล้กับแบรนด์ชั้นนำทั้ง Honda และ Yamaha ก็มีแนวโน้มว่า Zontes จะไปไม่รอด ซึ่งในเรื่องนี้ก็อยู่ที่ทีมบริหารของ Zontes จะสามารถเจรจากับทางจีนได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าสามารถเปิดราคาแบบ shock price ไม่เกิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ในรุ่น สามห้าศูนย์ อี และประมาณไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท สำหรับรุ่น สามห้าศูนย์ ดี ก็มีโอกาสแจ้งเกิดในเมืองไทยได้ วันนี้ผมจะมาสรุป สิบ จุดเด่นของ Zontes สามห้าศูนย์ อี ครับว่ามันจะให้ความคุ้มค่าต่อราคาค่าตัวหรือไม่อย่างไร เริ่มจากจุดแรกก็คือ สามห้าศูนย์ อี เป็นบิ๊กสกูตเตอร์ที่มีดีไซน์แบบ touring ให้ความหรูหรา ทันสมัย มิติตัวรถขนาดใหญ่ กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งก็มีความจุที่มาก สามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ได้ถึง สอง ใบ และมีพื้นที่เหลืออีกด้วย จุดเด่นข้อที่สองก็คือ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี Projector หก ดวง หรือข้างละ สาม ดวง ซึ่งจะให้แสงส่องสว่างที่ชัดเจนในยามค่ำคืน สาม ไฟ ดี อาร์ แอล สีน้ำเงินที่เห็นในภาพ ผู้ขับขี่สามารถปรับสีผสมสีได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา ผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ จุดที่ สี่ ก็คือเรื่องของหน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที ที่สามารถปรับได้ สี่ รูปแบบ มีทั้งโหมดกลางวันและโหมดกลางคืน ซึ่งให้ความสวยงามทันสมัย เหมาะกับบิ๊กสกูตเตอร์ในยุคปัจจุบันนี้ จุดที่ ห้า ก็คือการเชื่อมต่อมือถือผ่านบลูทูธแสดงผลเต็มหน้าจอ ที เอฟ ที ผ่านแอปพลิเคชันในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน รวมถึงการแสดงผล Google Map โดยผู้ขับขี่ไม่ต้องติดตั้งโทรศัพท์มือถือไว้ที่แฮนด์แต่อย่างใด จุดที่ หก ก็คือกุญแจ smart key แบบไม่มีสวิตช์เตาแก๊ส สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ โดยผู้ขับขี่สามารถล็อกคอ ปลดล็อกคอ และเปิดปิดสวิตช์กุญแจได้ ผ่านโทรศัพท์มือถือ โดยไม่ต้องมีสวิตช์กุญแจเตาแก๊สอีกต่อไป เจ็ด ชิวบังลมหน้าแบบไฟฟ้า ตามมาด้วย Heat Grip ซึ่งเป็นสเปคของยุโรป โดยในส่วนนี้ผมยังไม่แน่ใจครับว่าจะมีการติดตั้งมาให้กับสเปคของคนไทยหรือไม่ จุดที่ แปด ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ครับ เป็นแบบสูบเดียว สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ หม้อน้ำมีขนาดใหญ่ ปริมาตรแบบจัดเต็ม สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซี ให้สมรรถนะที่สูง แรงม้าสูงสุดทำได้ สามสิบหกจุดเจ็ด แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามสิบแปด นิวตันเมตร ที่ หกพัน รอบต่อนาที จุดที่ เก้า ก็คือเรื่องของ top speed ที่สามารถทำได้สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้าวิ่งลงเนินจะได้ตัวเลขที่สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า หรือ หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นี่คือตัวเลขการทดสอบของผู้ใช้มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ในต่างประเทศ และ สิบ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของรุ่นนี้ก็คือ ระบบตรวจสอบวัดแรงดันลมยางอัตโนมัติ ยางแข็งยางอ่อนยางรั่วจะมีการแจ้งเตือนที่หน้าจอ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย และความปลอดภัยในการใช้งานได้เป็นอย่างดี และนี่ก็คือ สิบ จุดเด่นของ Zontes สามห้าศูนย์ อี Big Scooter รุ่นใหญ่ ที่กำลังจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ วันที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาลุ้นกันดูครับว่า Zontes จะเปิดตัวด้วยราคาเท่าไหร่ จะถูกจะแพงเพียงใด หรือจะมีราคาแบบ shock price หรือไม่ อีกไม่กี่วันคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ